สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวลาวบ่าวกึมุนะคะสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ น้องนกก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจ มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งประเด็นที่น้องนกจะพาทุกท่านมาพูดกันในวันนี้ก็คือเกี่ยวกับประเด็นเรื่อง สาวลาวได้ตัดสินใจเอาลูกของเขาทั้งสองคน มาเรียนอยู่ที่ประเทศไทย ทั้งทางที่ญาติญาติทางฝั่งลาว ไม่มีใครเห็นด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้น้องนกก็ได้รับมาจากพี่ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนะคะ ที่ส่งมาให้น้องนกได้ดู และก็ต้องการให้น้องนกนำมา reaction เผยแผ่ข้อมูลต่อนั่นเองนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้นะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอจากช่องของหนูนุ่นสาวลาวนั่นเองนะคะ และทางช่องก็ได้เขียนชื่อคลิปเอาไว้ว่าทำไมสาวลาวถึงเลือกเอาลูกมาเรียนอยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนะคะ หนูนุ่นก็ได้ไปสัมภาษณ์สาวลาวนะคะ ที่เขาได้เอาลูกมาเรียนอยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งสาวลาวท่านนี้นะคะ เขาก็มีสามีเป็นคนไทยนั่นเองนะคะ และลูกของเขาทั้งสองคนก็ได้เกิดอยู่ที่ประเทศไทย และก็ได้รับสัญชาติไทยมาตั้งแต่กำเนิดนั่นเองนะคะทุกท่านคะแต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังเรื่องราวและรายละเอียดทั้งหมดนะคะ พี่ๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่อง ก็ช่วยกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนกด้วยนะคะ ซึ่งสาวนุ่นนะคะ เขาก็ได้ถามสาวลาวคนนี้เอาไว้ว่า พี่ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยนานหรือยัง และสาวลาวท่านเนี้ยนะคะ เขาก็ได้ตอบกลับเอาไว้ว่า พี่ย้ายมาอยู่ได้ประมาณหนึ่งปีแล้ว และสาวนุ่นก็ได้ถามต่ออีกนะคะว่า ลูกของพี่เกิดอยู่ที่ประเทศไทยหรือประเทศลาว และสาวลาวท่านเนี้ยนะคะ เขาก็ได้ตอบกลับไปว่า เกิดอยู่ที่ประเทศไทยและก็ได้สัญชาติไทยมาตั้งแต่กำเนิด หลังจากที่อยู่ประเทศไทยก็ย้ายไปอยู่ที่ประเทศลาว และหลังจากนั้นพี่ก็ได้ตัดสินใจเอาลูกมาเรียนอยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิม และสาวนุ่นนะคะ เขาก็ได้ถามต่อไปอีกนะคะว่า เป็นเพราะเหตุผลอะไร พี่ถึงได้ตัดสินใจเอาลูกมาเรียนอยู่ที่ประเทศไทย และสาวลาวคนนี้นะคะ เขาก็ได้ตอบกลับไปแบบนี้นะคะ ทุกท่านคะ ที่พี่ตัดสินใจเอาลูกมาเรียนอยู่ที่ประเทศไทย ก็เพราะเหตุผลที่ว่า ประเทศไทยมีสวัสดิการที่ดีมาก ฟรีทุกอย่าง ยกตัวอย่างแต่ละปีในช่วงเปิดเทอมใหม่ พี่ซื้อของให้ลูกๆเข้าเรียน ก็สามารถเอาบิลมาเบิกตังคืนได้ ตัวอย่างเราซื้อไปหมด หนึ่งพัน บาท ทางโรงเรียนก็จะช่วยค่าใช้จ่ายประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท และอุปกรณ์การเรียนต่างๆ เช่น ปากกา สอดำ สมุด และอื่นๆ ทางโรงเรียนเขาแจกฟรีให้อีกด้วย และเวลาพักเที่ยงนะ ลูกก็จะได้ทานข้าวเที่ยงฟรี และมีนมให้ดื่มฟรีอีกด้วย เวลาที่ลูกของเราป่วยและไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้เสียตังค์อีกด้วย โรงเรียนอนุบาลอยู่ที่ประเทศไทยมีสระว่ายน้ำ มีโรงอาหาร มีเดินฟุตบอล มีสถานที่เด็กเล่นมากมาย โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนในเทศบาลเท่านั้นนะ ไม่ใช่อยู่ในเมืองกรุง ถ้ายิ่งในเมืองกรุงยิ่งไม่ต้องพูดถึง และสาวลาวคนนี้นะคะ เขาก็ยังได้พูดต่อไปอีกนะคะว่า ถ้าลูกได้เรียนที่ประเทศไทยก็เป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะเวลาที่ลูกได้เรียนจบถึงปริญญาตรีก็จะได้มีงานทำที่ดี จะได้ดูแลตัวเองได้ การหางานทำอยู่ที่ประเทศไทยก็จะง่ายขึ้น ถ้าเราเรียนจบที่ประเทศไทยเลย และเงินเดือนเริ่มต้นก็จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอัพแล้ว หรือมากกว่านั้นก็มีอีกด้วย และต่อกับประเด็นที่สาวลาวคนนี้เขาได้ตอบกลับมานะคะ ก็ทำให้สาวนุ่นนะคะสุดอึ้งมากๆ เพราะเขาไม่อยากเชื่อนะคะว่าอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ จะมีสวัสดิการที่ดีแบบนี้ และก็ไม่เชื่อนะคะว่าเรื่องราวแบบนี้จะคือความจริงนั่นเองนะคะ สาวลาวที่เอาลูกมาเรียนอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ จึงได้บอกเขาว่าที่พี่พูดมาเนี้ยมันคือเรื่องจริงทั้งหมดเลย อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ลูกเข้าเรียนทุกอย่างคือฟรี รัฐบาลของประเทศไทยจะมีนโยบายช่วยเหลือ ไม่ใช่แค่เฉพาะคนไทย แต่คนต่างชาติก็ยังได้รับสิทธินี้เหมือนกัน และสาวนุ่นนะคะ เขาก็ได้ถามต่อไปอีกนะคะว่า ความในใจของพี่ครั้งแรกที่ตัดสินใจเอาลูกมาเรียนอยู่ที่ประเทศไทย พี่คิดยังไง และสาวลาวคนนี้นะคะ เขาก็ได้ตอบกลับไปนะคะว่า ก่อนที่จะตัดสินใจเอาลูกมาเรียนอยู่ที่ประเทศไทยนี้ พี่ก็มีสองจิตสองใจอยู่นะ เพราะญาติญาติทางบ้านโดยเฉพาะพ่อและแม่ ไม่อยากให้เอามาเรียนอยู่ที่ประเทศไทยเลย เพราะอยู่ที่ประเทศลาวโรงเรียนก็อยู่ไกลๆบ้านแล้ว การไปรับและไปส่งลูกก็มีความสะดวกสบายมาก ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีมาก และก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เพราะว่าประเทศไทยมีความเสรีกับเด็กเป็นอย่างมาก เลยตัดสินใจให้ลูกมาเรียนอยู่ที่นี่ และสาวนุ่นนะคะ เขาก็ได้ถามต่อไปอีกนะคะว่า เวลาที่เอาลูกไปเข้าเรียนครั้งแรก พี่ได้ลงทะเบียนจดรายชื่อได้เสียตังค์เยอะไหม และสาวลาวคนนี้นะคะ เขาก็ได้ตอบกลับไปโดยทำให้สาวนุ่นสุดอึ้งอีกแล้วนะคะ พี่เอาลูกๆมาเรียนอยู่ที่ประเทศไทยตั้งแต่วันแรกที่เปิดเทอมพี่ไม่ได้เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวที่ประเทศไทยไม่ได้มีการจดทะเบียนรายชื่อแล้วก็เสียตังค์เป็นเทอมๆเหมือนที่บ้านของเราและเนี่ยนะคะก็คือสิ่งที่สาวลาวคนนี้นะคะเขาได้ตอบกลับสาวนุ่นเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าทำไมถึงตัดสินใจเอาลูกมาเรียนอยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะซึ่งเราก็รู้กันดีแล้วนะคะว่าอยู่ที่ประเทศไทยนะคะเขาส่งเสริมการศึกษาให้กับเด็กๆเป็นที่หนึ่งเลยนะคะเพราะทางประเทศไทยนะคะเขาเชื่อมั่นมาเสมอว่าถ้าประเทศจะพัฒนาเราต้องเริ่มพัฒนาบุคลากรที่ดีก่อนนั่นเองนะคะทุกท่านคะก็ถือว่าเป็นการวางแผนและก็เป็นการพัฒนาที่ดีมากเลยนะคะทุกท่านคะและเนี่ยนะคะก็คือเรื่องราวบางตอนในคลิปวิดีโอนะคะที่น้องนกได้ยกตัวอย่างที่สำคัญนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะซึ่งต่อกับประเด็นนี้น้องนกก็ได้มีความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยที่น่าสนใจและก็เป็นความรู้มากๆได้นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็มาฟังความคิดเห็นแรกกันเลยค่ะซึ่งท่านนี้เขาก็ได้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า คิดถูกแล้วที่เอาลูกมาเรียนอยู่ที่ประเทศไทยยิ่งจบป.ตรีได้จะเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะจะมีโอกาสที่เยอะมากในการเลือกทำงานที่ประเทศไทยและความคิดเห็นถัดมานะคะไทยสนับสนุนการศึกษาเพราะเป็นกำลังของชาติในอนาคตชาติจะพัฒนาบุคลากรมนุษย์ต้องพัฒนาตามด้วยไทยให้ความสำคัญไม่ใช่แค่คนไทยลูกหลานของแรงงานต่างชาติมีนายจ้างรองรับก็สามารถเรียนฟรีเหมือนคนไทยได้ และความคิดเห็นถัดมานะคะการศึกษาทำให้คนเรียนรู้สังคมจะได้กว้างไกลได้ทำงานในที่ดีๆในอนาคตข้างหน้ามีชีวิตมีครอบครัวที่ดีและความคิดเห็นถัดมานะคะนักเรียนไทยทุกคนเรียนฟรีรับอาหารฟรีรับอุปกรณ์ฟรีรับชุดนักเรียนฟรีรับอาหารกลางวันฟรีอีกด้วยและยังได้ดื่มนมฟรีทุกวันมีทุนการศึกษาให้มากมายคนไทยทุกคนรักษาพยาบาลฟรีคนไทยสุขยุสนับสนุนและส่งเสริมเป็นอย่างมากและความคิดเห็นถัดมาค่ะเพราะการศึกษาคือพื้นฐานของการพัฒนาของทุกๆด้านเพราะฉะนั้นประเทศหรือรัฐบาลไทยเราถึงให้ความสำคัญแก่การศึกษามากๆและความคิดเห็นถัดมานะคะมาเรียนที่ไทยดีแล้วจะได้มีอนาคตที่ดีถ้าเรียนดีก็จะได้รับการสนับสนุนและความคิดเห็นถัดมาค่ะพวกคุณคิดถูกแล้วที่เอาลูกมาเรียนอยู่ที่ประเทศไทยในอนาคตลูกของคุณจะได้รู้และได้อ่านได้เขียนภาษาไทยได้ จะกลายเป็นคนที่ได้เปรียบและมีโอกาสสูงกว่าคนทั่วไป เพราะพูดอ่านและเขียนได้ทั้งสองภาษา คนเป็นพ่อแม่ต้องมองโลกให้ไกลครับ แล้วเนี่ยนะคะก็คือความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ เกี่ยวกับประเด็นที่สาวลาวได้ตัดสินใจเอาลูกมาเรียนอยู่ที่ประเทศไทยทั้งสองคน ทั้งๆที่ญาติๆทางฝั่งลาวไม่มีใครเห็นด้วยนั่นเองนะคะ ทุกท่านคะน้องนุกก็ขอบอกเลยนะคะว่าสาวลาวท่านนี้เขาตัดสินใจถูกแล้วเนาะที่เลือกเอาลูกมาเรียนอยู่ที่ประเทศไทยตั้งแต่ยังเล็กๆไปนะคะ ก็อย่างที่เรารู้เนาะอยู่ที่ประเทศไทยมีสวัสดิการอะไรที่ดีทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่คนในประเทศไทยที่ได้รับ แต่แรงงานต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานลาว แรงงานพม่า แรงงานกัมพูชา หรือว่าแรงงานในชาติอื่นๆ ที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยและแล้วก็มีครอบครัวเกิดลูกออกมานะคะ ก็สามารถเอาไปเรียนอยู่ที่ประเทศไทยได้ ได้รับสิทธิ์ทุกอย่างเหมือนกับคนไทยนะคะ ทุกท่านค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งหายากมากๆเลยนะคะ แล้วเนี่ยนะคะก็คือเรื่องราวและคำตอบทั้งหมดที่น้องนกได้พาทุกท่านมารับชมแล้วก็รับฟังกันในวันนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นที่แตกต่างก็เขียนลงที่ใต้วิดีโอได้เลยนะคะ และถ้าหากว่าน้องนกนำเสนออะไรผิดพลาดไป น้องนกก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ และพี่ๆท่านไหนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ก็ช่วยกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนกด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้น้องนกก็ขออวยพรไซให้พรพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ ร่ำรวยเงินทองเหลือกินเหลือใช้นะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย